นับตั้งแต่วาระที่มีการต่อปากต่อคำกันอย่างรุนแรงระหว่างพ่อลูกนายผินก็หมางเมินกับลูกสาวหนักยิ่งขึ้นด้วยความเชื่อว่าผ่องแผ้วไปไกลเสียจนลิบลับเพราะอารยธรรมแผนใหม่ผ่องแผ้วคงไม่อยากกลับสู่บ้านเก่าที่ไม่มีอะไรดีงามความหวังแต่ต้นก่อนจะส่งลูกไปเรียนพยาบาลก็คือเมื่อลูกสาวสำเร็จแล้วจะให้กลับมาอยู่บ้านทำมาหากินได้ทั้งบุญกุศลช่วยพวกชาวบ้านที่หลงงมงายกับพวกหมอเถื่อน พ่อของผ่องแผ้วเป็นคนใจคอเด็ดขาดลงมาตัดอะไรได้แล้วก็ตัดทิ้งอย่างหมดเยื่อหมดใยคราวนี้แม้จะได้รับความเจ็บช้ำอยู่มากแต่ก็ตัดใจได้ในที่สุดแม้จะไม่ได้ตัดขาดจากความเป็นพ่อลูกกันถือเสียว่าเมื่อเกิดมาเป็นพ่อก็ทำหน้าที่พ่อบังเกิดเกล้าอย่างดีที่สุดแล้วปีกหางของลูกเติบกล้าขาแข็งอายุมากพอปกครองตนเองได้เกินกว่าที่พ่อจะยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องก็ปล่อยไปดีกว่าจะถูกกล่าวหาทีหลังว่าเพราะความล้าหลังของพ่อเป็นเหตุให้ลูกได้รับความเดือดร้อน เพราะเรื่องนี้ทำให้นายผินเกิดความเอ็นดูกรุงศรีวิไลขึ้นมาจับใจเพราะเห็นว่าเป็นคนเคราะห์ร้ายด้วยความเข้าใจผิดโดยที่ตนเองไม่รู้อิโหนอิเหน่ แรงดันทางใจของนายผินทำให้ละทิ้งหน้าที่ของเจ้าของบ้านยังหมดความแยแสใครจะเป็นอย่างไรช่างหัวใครจะกินจะอยู่อย่างไรช่างมันปล่อยให้เป็นหน้าที่ของลูกสาวแล้วก็ลอบออกไปพบก้านศรีวิไล บนที่นั่งอันแสนสบายใต้ถุนบ้านอันร่มเย็นสายลมพัดโกรกตลอดเวลานายผินถามเพื่อนเกลอไอ้กรุงไปไหน แกะรอยเสือในการตอบทำไมไม่ให้ตำรวจเขาทำแต่ฉันก็รู้แล้วเขาทำทุกอย่างเพื่อการทำไมล่ะวะการถามเสียงอ่อนอกอ่อนใจ ลูกแกคนนี้เป็นลูกยอดมันเกิดมาเพื่อทำประโยชน์ให้คนอื่นเพื่อลบล้างเวรกรรมที่พ่อได้ทำไว้แต่ก่อนได้คร่าวๆอะไรไอ้ม่วงบ้างหรือยัง ไอ้หนูมันบอกไอ้ม่วงสิ้นชื่อเสียเมื่อไรเมื่อนั้นอะไรต่อมีอะไรจะดีขึ้นไม่มีวันที่ไอ้ม่วงจะทอดทิ้งบ้านกลางไปได้เพราะนางเมียฉันเป็นต้นเหตุอย่างไรเสียมันต้องวนเวียนไปมาทิ้งบ้านกลางไปไม่ได้บ่อนมันอยู่ที่นี่มันไปไหนต่อไหนไม่รอดเพราะต้องกลับมาหาบ่อนข้าวบ่อนน้ำไหนจะยาไหนจะกระสุนที่แรกฝ่ายเราใจเย็นพยายามทำทุกอย่างให้มันรัดตัวมันเองกระทั่งไอ้ม่วงหลบเข้าบ้านกลางมาคราวนี้รับรองเห็นจะไปไม่รอด เสร็จศึกคราวนี้บ้านกลางมีความสุขแต่ไอ้กรุงคงตะเลิดใครบอกเราเสือเก้าถามฉันก็รู้ เราก็อยากให้มันอยู่เราอ้อนวอนให้มันอยู่แต่จะทำยังไงถ้ามันไม่อยู่ เรื่องเกี่ยวกับลูกสาวฉันมันพูดอะไรบ้างหรือเปล่า ผินเอ้ยข้าบอกก็หลายครั้งไอ้กรุงไม่เคยเปิดปาก ไอ้ผีเอ้ยคนเราลงเปิดปากอะไรบ้างก็ไม่เดือดร้อนแกรู้อะไรมาบ้างผิน นางแพ้วเขาพูดกับฉันจริงเท็จยังไงไม่ทราบมันว่ามันรู้ข่าวว่าแกมาสู่ขอมันให้ไอ้กรุงเอ็งเป็นพยานได้เราไม่เคยทำกันอย่างนั้นก็อย่างว่าแต่ไม่รู้ว่าได้ความจากใครก็ถือเสียว่าผู้ใหญ่คือเราสองคนร่วมใจจะกดหัวมันเหมือนวัวเหมือนควายข่มเขาโคขืนนั่นแหละ ทุเรศคนอย่างเราหรือจะทำอย่างนั้นเพียงแต่ถามไอ้หนูว่ารักแพ้วหรือเปล่ามันยังไม่ตอบให้เราเข้าใจเลยไอ้ที่เราพูดก็พูดกันเพื่อไม่ให้เอ็งเสียน้ำใจเพื่อไอ้กรุงไปทำลุ่มล่ามผิดหูผิดตาจะได้อภัยมันหมดสมัยเสียแล้วที่เราจะทำอะไรตามอำเภอใจแต่ก็ดีแล้วผินเอ้ยลูกสาวแกมันไปได้ดิบได้ดีได้รู้ได้เห็นสิ่งดีงามมามากเวลานี้พวกมาจากกรุงเทพอีกท่าทางมันเจริญทัดเทียมกันก็เป็นการดีแล้วเอ็งควรทำใจเอ็งให้ดีเตรียมตัวอย่าเสียใจเมื่อทุกอย่างมันผิดหวังไปเตรียมตัวดีใจเมื่อมันได้ผัวดี เลิกพูดเลิกคิดถึงมันเสียทีเถอะนั่นเป็นทางดีสุดฉันอยากให้ไอ้กรุงไปปรับความเข้าใจกับลูกสาวแกสักหน่อยมันจะได้ไม่ต้องดูถูกดูหมิ่นกันอีกต่อไปว่าไอ้ที่มันเข้าใจมาแล้วนั่นมันเข้าใจผิดข้าก็ดีไอ้กรุงก็ดีไม่คิดทำอย่างนั้นเป็นอันขาดก็ตามใจแต่นี่มันไปไหนไปตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แต่เมื่อมันไป มันไปตั้งแต่เมื่อคืนตอนดึกเพราะมีสายมาบอกไอ้แสงลงทางใต้พักบ้านใครไม่รู้แต่ไอ้หนูจะลงใต้เพื่อสืบความให้แน่ชัดละมั้งเพราะแน่ใจว่าไอ้แสงหมดเขี้ยวหมดเล็บคราวนี้ไปหาที่พึ่งอื่นไม่ได้นอกจากเข้าชุมไอ้ม่วงก็เกิดเป็นห่วงหากกวดไม่ได้ไล่ไม่ทันมันจะหวนมาล้างแค้นดีไม่ดีพวกบ้านเราจะได้รับความเดือดร้อนกันอีกพักซึ่งเราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้มันล่อกันนอกบ้านถ้าบ้านกลางแตกอีกคราวนี้จะรวมกันยากส่วนที่ว่ามันจะกลับเมื่อไหร่บอกไม่ได้เพราะจิตใจมันข้าเองก็บอกไม่ถูกปากมันไม่เผย ขณะที่ชายชราทั้งสองนั่งหารือปรับทุกข์กันนั้นสมัยลงมาข้างล่างเอามะพร้าวมาปอกซึ่งความจริงยังไม่ต้องการใช้มันเลยความอยากจะรู้พอเริ่มเดือดร้อนไปด้วยในความไม่เป็นสุขของพี่ชายจึงพยายามจะจับความที่คนทั้งสองพูดกันบางคราวก็ดังพอได้ยินบางคราวก็ได้ยินไม่ชัด ความกัดกุ้มของฝนได้ถ่ายทอดมาถึงสมัยและสมัยกลับเป็นผู้มีความทุกข์มากกว่าชายผู้ขึ้นชื่อว่าผัวเพราะฝนบอกหล่อนว่าถ้ากลุงต้องออกจากบ้านกลางไม่ว่าขึ้นเขาเข้าป่าหรือลงนรกที่ไหนเขาจะทอดทิ้งไปไม่ได้หล่อนจะต้องเสียทั้งพี่ชายและผัวไปทั้งสองคนซึ่งแน่นอนเหลือเกินว่าสมัยย่อมทนไม่ได้แล้วหล่อนก็ได้ยินต่อไปเมื่อพ่อเอ่ยถึงคนที่มาจากกรุงเทพ เดี๋ยวนี้มีเรื่องหนักใจอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องพวกที่มาจากกรุงเทพหรือเพื่อนลูกสาวแกนั่นแหละ มันมาก่อความเดือดร้อนให้เราหรือไงเปล่าแต่ข้าเห็นมันทำอะไรชะล่าใจเกินไปมันทำเหมือนบ้านกลางเราเป็นที่เดินเล่นไม่ได้คิดเกรงกลัวเรือยนต์ราคาแพงของมันวิ่งขึ้นวิ่งล่องขึ้นเล่นฟังจนตะลิ่งแทบสุดดูมันไม่อนาทรร้อนใจกลัวจะเกิดเคราะห์ขึ้น ช่างหัวมันไปไรเล่า แกน่ะตกที่นั่งไม่ดีนะผินคนที่นี่ส่วนมากยังเป็นไม้เบื่อไม้เมากับเราเอาจิตใจอะไรแน่นอนกับมันไม่ได้อีแมนหรือก็คอยจ้องเล่นงานเราเงียบๆตลอดเวลากัดได้เมื่อไหร่มันกัดเมื่อนั้นก็ยังว่าแกจะเดือดร้อนเพราะคนที่นี่มันเกิดหมั่นไส้ความโอ้โถงให้เพื่อนลูกสาวแกเขาเห็นจะจริงแม้มันจะจากไปแต่ความหมั่นไส้มันจะยังคงอยู่ที่นี่เราก็หมั่นไส้นางลูกสาวแกที่ทำทีเหมือนว่าเอาพวกกรุงเทพมาอวดความสง่างามและมั่งมี ใช่นายผินยอมรับ ก้องไปถึงหูไอ้ม่วงมันจะคิดว่าพวกเราชะล่าใจกันอย่างเศรษฐีถ้าแม้มันยกมาชะกับพวกเราอย่างเลือดแดงๆหรือแล่เนื้อกันให้มันขาดเป็นชิ้นๆจะเป็นไรไปแต่ไปกระทบไอ้พวกกรุงเทพเข้าไม่เข้าทีนะดีไม่ดีไอ้กรุงจะเสียคนเพราะนางลูกสาวเกิดความเข้าใจผิดกลายเป็นว่าไอ้กรุงร้ายเหมือนพ่อเล่นย้อนรอยให้เกิดความเดือดร้อนเพราะผู้หญิงไม่รักเป็นไปไม่ได้หรอกการเป็นไปไม่ได้สำหรับแกข้าและคนอื่นแต่มันอาจเป็นไปได้สำหรับลูกของแก อีกอย่างข้าไม่อยากให้ใครได้รับความเดือดร้อนเพราะเรื่องเหลวไหลสำคัญที่สุดไม่อยากให้บ้านเราถูกเข้าใจผิด มันจะยากเย็นอะไรฉันจะบอกคนเหล่านั้นเสียเองเป็นอย่างไรดีไม่ดีเขาจะหาว่าเรารังเกียจเขาเข้าไปอีก ตาการเงียบไปพักก่อนจะเอ่ยต่อ ผินเอ้ยฉันว่านั่งลูกสาวน่ะไม่ต้องพูดหรอกลงถ้าเราได้พูดออกไปอย่างนี้มันเป็นต้องคิดว่าเราไม่ชอบพวกมันเพราะจิตใจแกเอ็นเอียงมาทางลูกฉัน ตกที่นั่งได้รับความเดือดร้อนทั้งขึ้นทั้งล่องแต่แกต้องแน่ใจไอ้กรุงไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นไม่เป็นอันขาดฉันแน่ใจอย่าบอกให้เขาไม่อยู่หรือขับไล่ใส่ส่งเขาไปแต่เตือนให้เขารู้ว่าบ้านกลางเวลานี้ยังไม่ใช่ที่สบายจะมาลอยชายเหมือนในกรุงเทพนั้นไม่ได้ อาจารย์เห็นเขาพกปืนกันออกเลย <laughs> ปืน 2-3 กระบอกจะทำอะไรได้วะผินให้มันมีปืนกลทันสมัยสิยิ่งกว่าสมัยไหนคนอย่างไอ้ม่วงหรือพวกของมันไม่เคยคิดเอากับใครซึ่งหน้าผินเอ้ยเรากลัวว่าทั้งปืนทั้งเรือจะสูญเสียด้วยนะสิ เอาถ้าอย่างนั้นฉันต้องหาทางพูดกับนางแพ้วมันก็ลองดูแต่ระวังให้ดี เสียงปืนที่ดังที่บ้านกลางเสมอๆส่วนมากเป็นเสียงปืนที่เอาชีวิตมนุษย์ด้วยกันแต่พวกสัตว์ไม่ได้รับความเดือดร้อนฝูงนกในบริเวณใกล้เคียงอย่างมากก็แตกตื่นเพียงชั่วครู่แล้วคืนรังพวกที่มาจากกรุงเทพกำลังได้รับความเย้ายวนจากสิ่งใหม่ที่เขาไม่เคยได้พบเห็นมานานแล้วนั่นคือหนองน้ำที่เต็มไปด้วยฝูงนกเป็ดน้ำและนกอื่นชุกชุมเพราะไม่มีใครเคยทำร้ายมันมาชั่วระยะเวลาอันยาวนาน แรกทีเดียวความเป็นห่วงของเพื่อนสนิทรวมทั้งชายที่หมายปองรักผ่องแผ้วทำให้เขาเหล่านี้ต้องเร่งรีบเดินทางมาตามผ่องแผ้วเมื่อเห็นข่าวคราวเงียบหายไปต่อมาผ่องแผ้วก็ลางานต่อคนเหล่านี้รู้ว่าบ้านเกิดผ่องแผ้วกำลังเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายซึ่งเมื่อก่อนหน้าลูกสาวนายผินจะมาจากกรุงเทพก็เคยเล่าให้ฟังมาแล้วเพราะฉะนั้นนายแพทย์ประเสริฐสุขกับเพื่อนผู้มีนิสัยห้าวหาญจึงตระเตรียมอาวุธมาอย่างครบครันแต่ครั้นยามเมื่อคนเหล่านี้มาถึงบ้านกลางก็เป็นคราที่บ้านกลางถูกกวาดล้างความอัปลักษณ์เหี้ยมโหดเกือบสิ้นซากเสียแล้วผู้คนกำลังหลั่งไหลคืนถิ่นเดิมกลิ่นไอแห่งความสงบสุขแผ่กระจายเกือบทุกเส้นหญ้าการนองเลือดครั้งสุดท้ายก็คือความย่อยยับของพวกบ้านนายแสงพวกที่มาจากกรุงเทพจึงมานอนฟังเสียงเล่าร้องของกาเหว่าในตอนบ่ายและเช้าค่อนรุ่งจากสุมทุมพุ่มพลึกอันหนาทึบชายตลิ่งริมฝั่งอีกทั้งนกกระปูที่โกงขอตอนหัวน้ำขึ้น แต่ละคนต่างก็มีเหตุผลของตนเองพวกกรุงเทพเมื่อทราบว่ามีตำรวจกองตรวจพิเศษมาวุ่นวายอยู่ในบริเวณนี้ก็เชื่อมั่นว่าทุกอย่างต้องสงบซ้ำเหล่าร้ายยังถูกทำลายเสียเกือบไม่มีชิ้นดีแล้วเสือสางที่ไหนจะเซ่อวิ่งเข้าตะแลงแกง ดูเหมือนว่านับแต่คืนที่มาพักพอรุ่งขึ้นคนเหล่านี้ก็ออกตระเวนเที่ยวคุยกับพวกชาวบ้านร้านค้าความจริงเขาถามหาช่องทางที่จะเล่นสนุกแทนที่จะจับเจ้าอยู่บนบ้านซึ่งแม้ใหญ่โตแต่ก็เก่าแก่จนน่ากลัว บุคคลที่น่าสนใจและควรศึกษาสำหรับเขาเหล่านั้นก็คือกระทาชายนายหนึ่งที่มีนามว่าเสือม่วง ประวัติอาชญากรรมเสือม่วงนั้นร้ายกาจนักเขาว่ากันว่าปล้นมานับครั้งไม่ถ้วนและลงถ้าได้ปล้นเป็นต้องฆ่าและฉุดผู้หญิงไปข่มขืนบ้านกลางเป็นอาณาจักรเสือม่วงต่อมาอีกคนหนึ่งก็คือยอดชายในกรุงศรีวิไลผู้มีประวัติชีวิตรวมทั้งพ่อผู้พิลึกกึกกือยิ่งเสียกว่านิยาย เมื่อนายกรุงคนนั้นเหยียบย่างเข้ามาในบ้านกลางอีกวาระหนึ่งหลังจากเป็นหนุ่มใหญ่แล้วเขาล้างเลือดเหล่าร้ายเสียเป็นผักเป็นปลาและเป็นการฆ่าคนยังถูกต้องตามกฎหมายเสียด้วยพวกชาวกรุงเพื่อนสนิทของผ่องแผ้วกลับไปรู้มาจากคนอื่นว่าก่อนหน้าเขามาไม่กี่วันผ่องแผ้วกับพ่อถูกปล้นแล้วฝ่ายปล้นถูกนายกรุงเล่นงานเสียดับดิ้นไปความจริงความกระเทือนใจของผ่องแผ้วที่ได้รับจากกรุงนั่นเองที่ทำให้หล่อนไม่อยากเอ่ยชื่อคนคนนั้น คนพวกนี้เริ่มสนใจกรุงศรีวิไลแต่แล้วก็มีความสนใจเรื่องสนุกอื่นๆเข้าแทรกแซงเสียคือการยิงนกตกปลาคนเราลงได้ทำอะไรตามใจชอบกับสิ่งที่สนุกและสนใจก็ย่อมต้องมีความเพลิดเพลินลืมวันลืมคืนไปได้พักหนึ่งหรือจนกระทั่งเบื่อหรือมีความจำเป็นต้องจากไป คนที่มาจากกรุงเทพหาความสนุกใส่ตัวยังหมดความเกรงภัยซึ่งความจริงพวกบ้านกลางยังหวาดหวั่นอยู่มากข้อนี้ทำให้พวกชาวบ้านบางคนหมั่นไส้และบางคนก็เห็นว่าฐานะของนายผินซึ่งเงียบเหงามานานนักหนาแล้วโอโถงขึ้นน่ายำเกรงน่านับถือขึ้น ความขัดแย้งอย่างรุนแรงระหว่างพ่อลูกทำให้ผ่องแผ้วไม่อาจตัดสินใจได้เด็ดขาดว่าถึงวาระแล้วหรือยังที่ตนต้องทิ้งพ่อไปถ้าทิ้งไปในระหว่างเกิดไม้เบื่อไม้เมาเช่นนี้พ่อจะมองตนในฐานะอะไรลงท้ายคงไม่พ้นคำว่าลูกเนรคุณปีกกล้าหางแข็งเพราะพ่อพอสมบูรณ์แล้วทอดทิ้งพ่อให้เกิดกลิ้งกับชีวิตลำบากต่อไปนานเข้ามันก็ทำให้หล่อนเกิดความเบื่อหน่ายเบื่อความเป็นอยู่ของตัวเองมากยิ่งขึ้นทุกทีกรุงเทพก็ไม่อยากจะไปอยู่ก็ไม่อยากจะอยู่ดูมันสับสนไปหมดแต่เมื่อต้องตกอยู่ในฐานะเจ้าของบ้านโดยที่พ่อทอดทิ้งไม่รับภาระเสียคนหนึ่งผ่องแผ้วก็ต้องทำหน้าที่อย่างหนักคนพวกนั้นอยากเอาเรือยนต์ของเขาไปเที่ยวไหนหล่อนก็ต้องไปด้วยทั้งที่รู้ว่าการทำตัวอย่างโออาแบบนี้สำหรับชีวิตในย่านนี้ยากจะหาคนสรรเสริญนอกจากสาปแช่งในใจหรือไม่ก็แสดงความรู้สึกอย่างออกนอกหน้าว่าหมั่นไส้เต็มประดาบัดนี้หล่อนรู้แจ้งเห็นจริงแล้วว่าทุกอย่างที่ผ่านมาเหตุที่ทำให้ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกรุงศรีวิไลกับตนซึ่งเกือบจะคลี่คลายไปสู่ความกว้างขวางอันไม่มีที่สิ้นสุดได้สะบั้นลงนั้นแท้จริงตัวเองเป็นต้นเหตุคิดมากไปใคร่ครวญมากไปก็เห็นความผิดตัวเองชัดแจ้งยิ่งขึ้นทุกที ชายคนนั้นล่วงเกินอะไรตัวหรือเปล่าชายคนนั้นได้กระทำการใดหมิ่นตนหรือเปล่าผ่องแผ้วย่อมตอบตัวเองได้ว่าเปล่าเลย แล้วหล่อนเล่าความฉุนเฉียวความหุนหันพลันแล่นของตนนั่นแหละ นายแพทย์ประเสริฐสุขพยายามจะให้ผ่องแผ้วรู้ว่าถ้าหากหล่อนทอดไมตรีให้แก่เขาสักนิดเดียวเขาจะขอรักและแต่งงานด้วยทันทีแต่ผ่องแผ้วไม่เคยเปิดเผยว่ารักใครรวมทั้งเขาด้วยข้อนี้หล่อนรักษาตัวไว้ดีนักแล้วก็เป็นมานานแล้ว กรุงศรีวิไลหายไปวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็กลับมาพร้อมความหนักใจทันทีที่มาถึงเรือนเขาขึ้นพบพ่อ2 ต่อ 2ฉันได้ความจริงมาหมดแล้วพ่อไอ้แสงลงไปนอนพักอยู่ใต้บ้านมันหลายวันแล้วทำไมคนที่นั่นไม่ยักบอกกำนันมันบอกกันไม่ได้มันมีเขี้ยวเล็บอะไรนักเลิกลุงพ่อเห็นเองเล่าร้อนเสียจริงสงสัยว่าไอ้แสงจะรู้ไอ้ม่วงอยู่ไหนก็ดีสิวะไอ้ม่วงได้ยกเข้าบ้านกลางล้างแค้นแทนนางแม้นเสียทีฉันก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นแต่ไม่รู้มันจะเข้าเมื่อไหร่ไอ้นั่งรอนอนรอนี่แหละพ่อจะทำให้มันได้เปรียบนางแม้นอีกคนหนึ่งต้องรู้ถ้าแม่แม้นรู้ฉันคิดว่าเราก็ต้องรู้เหมือนกันทางนี้ฉันไม่หนักใจอะไรเลยคนของเราอยู่ในบ้านแม่แม้นและเขาทำงานของเขาได้ดีมากไอ้ที่พลาดกันมาแล้วเพราะจังหวะมันไม่ได้ไอ้หนูเอ็งจะไม่ถามเรื่องแพ้วมันบ้างเหรอไม่ สมอนมันคงมีเรื่องอยากพูดอะไรกับเอ็งเกี่ยวกับผ่องแผ้วช่างเถอะพ่อแต่พ่อว่าเอ็งฟังมันเสียหน่อยไม่เห็นเสียหายอะไรก็ได้ แล้วเขาก็ลงไปข้างล่างน้องสาวทั้งสองรวมทั้งฝนนั่งเร่าร้อนอยู่บนแคร่อันร่มเย็นเป็นกระจุกใหญ่สมัยถลันเข้าหาพี่ชายด้วยความดีใจพอว่าเข้าถึงตัวก็กอดเอวพี่ชายไว้แม่สาวน้อยซึ่งเดี๋ยวนี้เป็นที่รักของพี่ชายก็ถูกตบหัวเบาๆ อะไรจะเอาอะไรจากพี่ฮึ โถไหมคิดถึงจะตายพี่ไปไหนก็ไม่บอกจะค้างหรือไม่ค้างไหมทำกับข้าวอร่อยๆไว้ให้พี่กรุงกับข้าวอร่อยด้วยเรียนมาจากไหนฮะกรุงถามโอ้ยทำไมกับข้าวชาวกรุงไม่ได้ทำหรอกจ้าเรามันเป็นคนบ้านกลางอยู่บ้านกลางก็กินอย่างบ้านกลางไม่ได้เรียนมาจากไหนหรอกจ้าพี่วิเศษงั้นกับข้าวอะไรแกงส้มหน่อไม้เปรี้ยวกับปลาดุกแบบบ้านเรานี่แหละสมัยเอามือลูบคางพี่ชายแล้วบ่นหนวดเคราขึ้นเหมือนหนามพี่ไปนอนกลางดินกินกลางทรายมาจะเอาอะไรโกนสมรมันอยากบอกอะไรพี่นะจ๊ะพี่ฟังมันหน่อยเถอะเรื่องพวกผู้ดีน่ะเหรอเธอจ้าพี่อย่าใจร้อนนะฟังหน่อยสิมันว่ามันทะลึ่งผิดจังหวะก็ไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรมาถึงพี่นี่ พอมองไปทางสมรก็เห็นน้องสุดท้องนั่งพับเพียบพนมมือไหว้ คลั่งอะไรพี่มาตั้งนานแล้วมานั่งไหว้อะไรเดี๋ยวนี้ เมื่อพี่ชายเข้าไปที่แคร่สมัยก็กูลีกูจอหาเครื่องดื่มและกับแก้มมาบำเรอพี่ชายฝนพลอยหมุนลีหมุนขวางไปด้วย พี่ชายนั่งเรียบร้อยแล้วสมรก้มกราบเท้าด้วยความกลัวแต่แข็งใจสารภาพเพราะรู้นิสัยใจคอพี่ชายดีแล้ว มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่แพ้วนั่นแหละจ้ะกรุงเลิกคิ้วยังสงสัย เรื่องเขาคนนั้นมาเกี่ยวอะไรกับสมรได้ยังไงฉันคิดว่าเกิดความเข้าใจผิดให้แตกร้าวกันมันมาจากฉันคนเดียวจ้าเฮ้ยอะไรพี่ไม่เข้าใจไหนว่าไปทีละ สมรเล่าให้ฟังว่าตัวเองเป็นคนเอาเรื่องไปเปิดเผยให้ผ่องแผ้วฟังว่าพ่อจะสู่ขอผ่องแผ้วให้กับพี่ชายทั้งนี้ก็ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการและด้วยความเชื่อมั่นดังกล่าวว่าผ่องแผ้วคงจะรักกับพี่ชายทั้งตัวเองก็อยากให้ทั้งสองได้แต่งงานกันจึงหวังจะให้ผ่องแผ้วดีใจที่ได้ทราบข่าวว่าชายที่ตนรักจะมาสู่ขอแต่ก็เกิดโอละพ่อขึ้นหล่อนสารภาพว่าระยะนั้นหลังจากผ่องแผ้วทราบความจริงจากปากตนแล้วก็เห็นผ่องแผ้วแสดงความไม่พอใจออกมาแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะกลายเป็นเรื่องใหญ่โตถึงแตกร้าวกันอย่างรุนแรงเท่าที่ได้ประจักษ์กับตนและได้ปรับความเข้าใจกับผ่องแผ้วแล้วว่าทั้งหมดเป็นความผิดของตนแต่เพียงผู้เดียวที่เอาเรื่องอันไม่ควรพูดมาพูดทั้งไม่ตรงต่อความเป็นจริงด้วย พี่ชายได้ฟังก็เกือบแสดงความฉุนเฉียวออกมาแต่เมื่อพิจารณาดูแล้วเห็นว่าแม้จะเป็นเรื่องสารแหน่จนเกินสมควรแต่ก็เนื่องมาแต่ความหวังดีของน้องสาวผู้รู้เท่าไม่ถึงการจะเอตโลหรือลงโทษอย่างไรก็ไม่ทำให้เหตุร้ายกลายเป็นดีขึ้นประกอบกับได้รับคำเหยียดหยามจากผ่องแผ้วจนกระเทือนใจรุนแรงกรุงผู้แข็งใจจะฉีกหัวใจตนเองด้วยความพยายามหันหลังให้ผ่องแผ้วก็เพียงแต่ตักเตือนน้องสาวว่าไม่ควรประพฤติอย่างที่แล้วมาอะไรเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ก็ให้เป็นไปตัวเป็นเด็กไม่ควรยื่นมือเข้าไปเกี่ยวข้องก็พอดีเจ้าแต้มลูกยายเต่าเดินหน้าเลิศเข้ามาแสดงว่าได้รับความเหน็ดเหนื่อยมาจากที่อื่นพอมาถึงก็โพล่งทันที พี่กรุงฉันว่าเกิดอะไรกุดโถกันแล้วคราวเนี้ยหน้าเจ้าแต้มเต็มไปด้วยเหงื่อท่าทางตื่นเต้นพอจะเดาได้ว่าเป็นเรื่องมีความหมายจริงๆเรื่องเจ้าม่วงเหรอลุงพูดพลางเหลียวมองน้องสาวทั้งสองเปล่าพี่แต่มันเกี่ยวไปถึงเสือม่วงจนได้แหละตอนนี้เป็นเรื่องพวกมาจากกรุงเทพก่อน กรุงทำท่าจะไม่สนใจแต่ฝนรีบถามทำไมพวกชาวกรุงทำไมเอ้าก็ไม่ได้ยินบ้างเหรอเขาจอบเรือผ่านหน้าบ้านเราทางเหนือทางใต้เดี๋ยวไปทางโน้นทีทางนี้ทีบางทีออกทางวัดโน่นก็ทั้งที่พี่กรุงไปยิงกับพวกไอ้เสือนั่นตั้งแต่มาวันแรกน่ะมันเที่ยวกันอย่างกระเดินเล่นในสวนแล้วมันหนักหัวอะไรเราฮะกรุงพูดลอยๆเอาแล้วกันก็พี่แพ้วเขาไปกับพวกนั้นด้วยหน้านวลเช้งเลยเมื่อเช้าฉันก็พาเขาไปยิงนกเป็ดน้ำแต่ฉันบอกเขาให้ระวังตัวนะเพราะเสือม่วงยังไม่ตายแต่ใครคนหนึ่งไม่รู้เห็นเขาเรียกกันหมอหมอเขาว่าเสือกรุงอยู่ทั้งคนกลัวอะไรกับเสือม่วงอ๋อนี่กูกลายเป็นเสือไปแล้วเหรอกรุงโกรธจนหน้าซีดขาวปราศจากสีเลือด พี่กรุงอย่าเพิ่งเลือดร้อนว่าต่อไปพวกนั้นเขาว่าไงอีกฝนว่าฉันก็บอกว่าเสือม่วงเจอพี่กรุงก็เป็นอีกอย่างแต่เจอกับพวกกรุงเทพแล้วฉันเสียดายทั้งปืนและเรือพวกเขาและอีกอย่างเสือม่วงไม่ค่อยได้เห็นหรือไม่เคยเห็นพวกผู้หญิงแต่งตัวโป๊นุ่งกางเกงสั้นหรอกขาขาวมันหยวกกล้วยก็เลยกลัวว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่แต่เขาหัวเราะมันเยาะเย้ยฉันท่าทางก็ไม่กลัวเลยซ้อมปืนลูกกรดกันสนุกอันที่จริงมันก็ยิงแม่นดีหรอกพี่แต่กลัวจะแม่นเป้าซะมากกว่าเอะอะตูมตามเห็นจะยิงไม่แม่นเย็นนี้เขาชวนไปตกปลาหมออีกแต่ฉันไม่เอามาบอกพี่กรุงเพราะเห็นพี่กรุงกับพี่แพ้วชอบกันฉันเป็นเด็กเตือนอะไรเขาที่ไหนจะเชื่อใครๆเขาพูดกันว่าพวกกรุงเทพอวดดีอะไรยวนชวนให้หมั่นไส้จริงๆพี่แพ้วก็พลอยถูกด่าไปด้วยมันด่าพี่แพ้วจมเลย ลุงหัวเราะยังทองไม่รู้ร้อน <laughs> ก็ดีแล้วคนเราทำอะไรให้มันผิดหูผิดตาพวกบ้านเดียวกันก็เป็นอย่างนี้แหละ ฝนหันมาทางลูกพี่ด้วยความเชื่อว่าถึงอย่างไรความรักของกรุงที่มีต่อผ่องแผ้วคงไม่เหือดหายหรือถูกหักหายไปอย่างง่ายดายผู้หญิงอย่างผ่องแผ้วดีเลิศประเสริฐกว่าแป๊วเป็นไหนๆพี่กรุงคงไม่เดียวดายปล่อยให้พี่แพ้วเขาหลงทางผิดนะพี่มีความจำเป็นแล้วว่าฝนเราต้องหวังดีกับคนไม่เคยคิดมีบุญคุณกับใคร แต่พี่ทำความดีกับเขามาแล้วเรื่องทั้งหมดมันอาจไม่ใหญ่และกลายเป็นเรื่องขี้ผงถ้ามีการปรับความเข้าใจความรุนแรงเขาอาจผ่อนคลายและเขาก็อาจเสียใจจนขอโทษพี่ก็ได้ฉันไม่หวังอะไรเลยจนนิดเดียวจากผู้หญิงคนนั้นและเขาคงไม่มีวันรู้ตัวด้วยว่าทำอะไรผิด ทำไมสนใจหรือไม่แยแสเขาพี่กรุงต้องเห็นใจอาผินบ้างนะเพราะคนคนนั้นเป็นคนดีและรักพี่กรุงด้วยใจจริง กรุงมองหน้าน้องเขยเขาแล้วหัวเราะอย่างขันขัน <laughs> ฝนเอ้ยว่าอะไรมาฉันฟังได้แต่เจ้าจะปกปิดความในใจเจ้าไม่ได้อะไรพี่ความในใจฉันไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียวฉันเป็นลูกน้องพี่ก็อยากเห็นพี่มีความสุขอยากเห็นพี่เอาชนะใจผู้หญิงกำแหงอะไรอะไรก็ต้องเคี่ยนน้ำใจกันให้มันย่อยยับลงไปอย่างดำเป็นดำแดงเป็นแดงก็อะไรจะมาถอยฉากแล้วหลบไปไหนตอนไหนอีกฮะแปลว่าแกก็มีส่วนพลอยได้ไปด้วยจำให้ดีนะวันใดมีความจำเป็นที่ฉันต้องจากบ้านกลางแปลว่าวันนั้นบ้านกลางเราต้องเรียบเป็นหน้ากองและแกก็ไม่มีความจำเป็นต้องติดสอยห้อยตามฉันไปโธ่พี่กรุงฝนครวญครางใครอื่นจะด่าฉันยังไงฉันไม่สนใจแต่สำหรับพี่กรุงแล้วฉันจะไม่ให้คิดแม้แต่น้อยเลยว่าไอ้ฝนเป็นคนเนรคุณ กรุงลุกขึ้นขยี้ผมฝนยังรักใคร่เอ็นดู ลืมมันเสียเถอะไอ้เสือใจของแกหรือปากใครอื่นเขาจะว่าอย่างไรช่างเขาฉันไม่ว่ากันแล้วกันแล้วพี่จะคิดเป็นอื่นต่อไปยังไงแกอย่ายุ่งให้มันมากเกินขอบเขตเลยวะอะไรทุกอย่างเป็นเรื่องของฉันก็ให้มันเป็นไปแล้วแกเองยังมีเรื่องต้องทำอีกมากมายก่ายกองแกอย่าทำให้ฉันต้องคิดว่าความเป็นห่วงของแกที่มีต่อฉันแท้จริงคือห่วงที่ผูกคอกระทั่งแกกลายเป็นไอเด็กทารกที่ไม่รู้จักโตไปไหนทำอะไรก็ต้องกระเตงเข้าเอวกันไปเรื่อยมันจะมากเกินไป ถูกแล้วใครที่ได้ยินคำนี้ก็ต้องเห็นว่ากรุงศรีวิไลพูดถูกเขาไม่ควรต้องมารับภาระยุ่งยากแม้มันจะเกิดขึ้นจากความจงรักภักดีของลูกน้องก็ตามคนเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองแก้ไขปัญหายุ่งๆด้วยตัวเองถึงจะถูก